24 ชั่วโมงในเกม Toca Life World Coffee Coffee เอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ 8 โมงแล้ว ปิดก่อน ไปอาบน้ำก่อนละกัน อย่าลืมนี่ด้วย ลาลาลา ลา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  เอาสบู่ด้วย ลาลาลา ลาลาลา ลา ลาลาลา ลา เสร็จแล้ว
หยุดเยอะมาก
เดี๋ยวต้องแปรงฟันด้วย อยู่ไหนนะ นี่ไง คือ ปลู
ตุ้ย
เดี๋ยวนะ
สีมันเนี่ย
คุลุกลุกคุกปลูคุกคุกปลู
สี
เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน
ดำไปเลยคนนี้
เดี๋ยวต้องเอาออกก่อนด้วย
เปิดไฟเข้าไปน่าจะ
อุ๊ย
เปิดไฟเข้าไปน่าจะดับน่าจะสวย
ชุดไหนดีนะ อุ๊ย วันนี้วันหยุดนี่นา ใส่ชุดนี้ละกัน น่ารักด้วย เครื่องประดับอันไหนดีนะ
เออหินอันนี้สวยว่ะ หินในตัวไอ้ดำๆเนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ย เหมือนหินภูเขาเนี่ย
วิวันนี้ติดกิฟอันนี้ดีกว่า
เออมาใส่ตู้นี้น่าจะสวยว่ะ
อ้าวอยู่นี่นี่เองเจอแล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน เดี๋ยวจัดระเบียบก่อนด้วย
ขาย
เสร็จแล้ว
แป้ง สั้น
เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า
ตัวไหน 150 2 หัว
กินอะไรดีนะ ทำกับข้าวก่อนละกันนะ กินอันนี้ดีกว่า ลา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  เสร็จแล้ว นี่จานต่อไปก็ต้องเป็นโกโก้ อุ๊ย นมธรรมดา
ที่เรามาลงอะไร ถ้าไอตัว
เดี๋ยวกินข้าวก่อนละกันนะ
เลี้ยงแต่ตัว
งำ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 อุ๊ยอร่อยจังเลยอ่ะ
เนี่ย
นี่อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย ดื่มนมบ้าง
หาสั้นกว่านี้อีกนะนี่แหละ
เสร็จแล้วต่อไปก็ต้องล้างจานนะ ลาลาลา ล้างจานเสร็จแล้ว
บางสายพันธุ์ก็เลี้ยงได้ครับ บางสายพันธุ์ก็ไม่กัด ต้องถามไอ้ขายอ่ะ มันจะมีตัวนี้พูด
เสร็จแล้ว อุ๊ย
ผมว่าจะไปเอาปลาไอ้นั่นแหละปลาตาแดง
เดี๋ยวเราเล่นอะไรดีกว่า อุ๊ยลืมแต่งหน้าไปเลย
ตาแดง ไอ้ที่ว่า
นี่นำปลาแล้วน่ากลัวมากเลย
มันอยู่ให้น้ำบอกว่ามาขอ
หยิบจังไง
เอามาให้สอง
ได้แล้ว
ไว้ให้มันดูดให้น้ำ ให้มันบำบัด
เสร็จแล้วอุ๊ย
แต่ก็เพลินนะแล้วนั่งดูเนาะ เบียร์ผมบอกกินเบียร์กินกาแฟได้ทั้งวัน กลางคืนก็ปิด กลางคืนก็ปิด แต่ว่าแหละ LED อย่างนี้นะก็ไม่เปลือง
เก็บก่อนละกันนะ แต่งหน้าเสร็จแล้ว
ม่วงปั๊บอยู่สองอันเอง น่าจะทำมาหลายที่
หอมแล้ว เดี๋ยวอะไรดีกว่านี่ เขียนสมุดดีกว่า อ้าวลืมให้อาหารเจ้าแมวเลยนะเนี่ย
ได้
นะ
มันก็
เอ๊ นี่ไงถ้วยอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี
แต่
่
ก็
ไม่ทน
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้ามาซื้อตาม
ได้แล้
JI ตัวนี้น่าจะประมาณ 190
ว ต่อไปก็จะเป็นนะ
ถ้าเรื่อง
นี่
เรื่องแก
เจ้าแมวมาแล้วนะจ๊ะ
ถ้าซื้อไซส์นี้ไป
เดี๋ยวป้อนนะ
ไซส์
ยำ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 
ซื้อไซส์ญี่ปุ่น
น้ำด้วย โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวล้างด้วย
ต้องเอาตัวกรอง
หัวทรายสองหัว
ตอนแรกผมไม่รู้ไอ้ที่ว่ามันมีตัวกรองเมื่อกี้ที่ไปถามอ่ะ
อันนั้นราคามันจะสูงประมาณ200
ใส่ในนี้เหมือนเดิม
ถ้าตู้ตัวนั้นประมาณ 700
ประมาณ 700 700แล้วก็
เดี๋ยวจะหวีขนให้น้องด้วย
มันก็ไม่ได้ล้างบ่อย
น่ารักแหละ
ชอบล้างอยู่แล้วไง
จะเขียนก่อน
แต่ถ้าใช้ตัวกรองตัวนั้นมันต้องซื้อปั๊มอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ปั๊มเครื่องใช้
อ๋อ นี่ไง
ไม่ แล้วน้ำมันนั้นมันกรองยังไงอ่ะเนี่ย
ตอนนี้ก็
ตู้เหรอ
เที่ยงแล้วนะ
น่าจะมีไฟปั๊มไฟ
เอ้ยยังไม่เที่ยงนี่หว่า
แต่ไม่แน่
เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินหน่อย น้องแมวอยู่นี่นะจ๊ะ
ที่ว่ามันเป็นไอตัว
แมว
ที่ว่ามันเป็นตัวกรองข้างหลังใช่ไหมพี่ มันจะต้องมีมอเตอร์ดึงน้ำมาอีกไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวกัน
โทรศัพท์ ลมไม่ต้อง
มันน่าจะต้องมีเพราะว่าของนี้มันยังมีอะไร
ถ้าไม่งั้นต้องสองตัวใช่ไหม
อะไรอีกนะ
ตัว
กล้องถ่ายรูป
มอเตอร์ดึงน้ำ
ใส่ เอาตัวนั้นไปล้าง
แล้วก็กุญแจ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะจ๊ะ เมียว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  ไปไหนดีนะ เอ ไปเที่ยวไหนดีนะ
เก็บมันเป็นสีทองแล้ว
ถึงแล้ว ร้านนี้ขายอะไรคะ อ๋อ ร้านขายขนมหวานจ้า ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมจ้า ฉันแก่มากแล้ว ได้เลยค่ะ กี่บาทเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวเลือกตามสบายได้เลยก่อนได้เลยนะจ๊ะ
นะ
กินอันไหนดีนะ
นะ นะ ก็ชูขึ้นมาว่านานาคิดแต่ให้ยาก
เอาอันไหนดีนะ
ให้ยาดู
วิเอาอันนี้ดีกว่า น่ากินมาก แล้วก็อะไรดีนะ โดนัทสีฟ้า เลือกตามสบายได้เลยนะจ๊ะ อะไรต่อดีนะ มาเดี๋ยวแพทใส่ถุงให้ก่อนนะจ๊ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็อะไรดีนะ อันนี้ดีกว่าอันนี้
บรรยากาศยามเย็นนะคะเด้อ หลังจากฝนตกแล้ว
เอาแค่นี้ดีกว่าค่ะ
ป่าฝน
โอเคจ้า ซื้อ3อัน
เครื่องไม่
จะแถมโกโก้นะจ๊ะ โอ้โกโก้เหรอคะ
ตัวมันจะตาย
ใช่จ้า เดี๋ยวเทให้นะจ๊ะ นี่จ้า อยากจะบอกว่าโกโก้ที่ร้านใหญ่ อร่อยแน่นอน อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะอ่ะดื่มก่อนจ้า อุ้ยเข้มข้นจริงๆด้วยค่ะ
ตัวเล็ก
นามันภาค นาภาคเหนือ
ดีดี
นา
โอนได้นะจ๊ะ
กินกับเขา
อุ้ยโอนได้
ตัวเล็กมันไม่ได้กินกับเขา ถ้าไม่ทำพวกนี้ตัวโตกว่า
เอาบัตรดีกว่า นี่ค่ะบัตร
โอ้ยคนภาคหนังก็ภาคนั่น
ขอบคุณจ้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ ค่ะ หุยกี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ เที่ยงแล้ว เดี๋ยวหาอะไรกินดีกว่าแถวๆนี้ ก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ อุ๊ยก๋วยเตี๋ยวนี่นา สวัสดีค่ะขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะใช่จ้ากินไหนไหมจ๊ะ ได้ค่ะเอากุ้งหนึ่งที่ค่ะโอเคจ้า มีน้ำไหมคะ อ๋อไม่มีนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูไปหาน้ำก่อนนะคะ อ่ะโอเคได้เลยจ้าเดี๋ยวฉันจะรอดูตรงนี้นะ โอเคค่ะ เอาน้ำอย่างเดียวได้ไหมคะได้ครับ น้ำอะไรดีน้ำส้มแล้วกัน ขอบคุณนะคะ ดีค่ะตังขอบคุณครับ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า งำงำงำ อุ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ดื่มน้ำหน่อย นี่ค่ะโอเคจ้าเดี๋ยวทิ้งให้ เดี๋ยวเอาถ้วยคืนนะจ๊ะ ค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ ค่ะ นี่ค่ะตังขอบคุณจ้า ผลิตขายใหม่ดีกว่า อุ๊ยอันนี้ขายอะไรคะอ๋อ จะเป็นพวกอาหารแบบนี้ครับเอาไหมครับ เอาค่ะขอนี่หนึ่งที่ค่ะ นะครับ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตังขอบคุณครับ พิซซ่าเหรอ เอากลับไปกินที่บ้าน เอาดีกว่า แค่นี้นี่แหละเดี๋ยวกลับบ้าน ถึงบ้านแล้ว เอาของไปเก็บก่อน เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ไว้ตรงไหนกันดี ไม่มีที่วางแล้วอ๋อนี่ไง นี่ อันนี้เป็นขนมหวาน เอาวางตรงนี้ได้ไหมนะไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินให้หมดเลย น่ากินจังเลยงามงาม อีกสองอันเดี๋ยวเก็บไว้กิน เดี๋ยวให้อาหารก่อน เดี๋ยวใส่ก่อนน้ำ อ่ะนี่จ้ะข้าว งามงามงาม ครับขึ้นเมียวเมียว กินอุ๊ยกินของหวานก่อน นี่ไง สูตรอาหาร ว้าว อุ๊ย ข้าวเหนียวมะม่วงไง ยังไม่ได้เลยนะเนี่ยขาดมะม่วง เราก็จะทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วง เก็บไว้ก่อน มะม่วงกับ ข้าวเหรอเดี๋ยวหาข้าวก่อนนะ ข้าวพร้อมมะม่วงพร้อมจานพร้อม แกะข้าวก่อน นี่ ข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินจังเลย กินแล้วนะ งามงาม อร่อยจังเลยอ่ะ อยากกินอีกอ่ะ แต่มะม่วงหมดไม่เป็นไร ใครยังชั่ว เดี๋ยวเอาของเก็บก่อน
ได้ได้ยังไม่ได้ล้างเลย
กล้องถ่ายรูป
เดี๋ยว ให้
ตั้ง อันนี้รูปที่เพื่อนมาให้
เดี๋ยวล้างเสร็จ
สวยตัวสวย
ไว้ตรงนี้ กุญแจ
โอ้
เก่งนะไม่เคยไม่ขอคอนี่จริง จริง
พี่ก็มาไม่เมาอ่ะดึงผ้าปูที่นอนมาห่มอ่ะ
ใคร
นุ้ย
นี่เหรอ คืออะไร
เออ
ผมก็
อลังการผมมาปู
แต่
วิ
ที่นอน
ว่าอยู่ดึกนะว่าอยู่ดึก
ตีสอง
มาแล้วลุงหลับก่อน เอาแล้วตัวไม่เอาปลาหลังตัว
ไม่
ระวังไว้ก่อน
เอาละ
วิ
จะกินไหมกินกันไหมหรือว่า เออยายล่ามมาเอา เอาอยู่ไหม เอากา
หรือว่าแล้วเข้าที่เดียว
เอากา เอากานี่เอากา
หมายพูดหน่อย
แม่จะไปเสีย
กินแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ
มาก็ได้
เออแต่จะเอาบาทจานใส่
ไม่
ครับ
เอารถไปเข้าศูนย์ดีกว่า
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนละกัน
ต้องไปไหน
ข้าว
เข้าศูนย์ไม่
คำเดียวหมด
ต้องรถไฟจะเข้าสู่
เก็บไว้ก่อน นี่
ประกาศเริ่มจ่ายแล้วครับคุณล้าก็เริ่มจ่ายแล้วครับ
การ
ประกาศนะ
นี่มาเลยครับ
ลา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 
ของพี่ต้อมให้หน่อย
โหลดแอปเลย
มันมีแอปด้วยแหละ
ที่เราจ่าย
มาหิวข้าวหรือยังคะ
ไม่แล้วรถ
ยัง
ถ่ายรูปรถอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ตอนสมัครไปต้อง มาต้องโทรหาเดี๋ยวมีเบอร์อยู่
มันไม่ลดเลยอ่ะ
ลาลาลา เสร็จแล้วก็ใช้ครีมนวดผม
มันทักมาหามันแล้วมันบอกว่าพี่จ่ายได้เลยนะ3,000
ลาลาลา ลา ลาลาลา
ประกันหมด
ลา
จริงๆแต่ก็เปลี่ยนประกันอะไร
เสร็จแล้
เราต้องจ่ายเพิ่มไหมอ่ะพี่ต้อม
ว
เราต้องจ่ายอะไรเพิ่มไหม
ไอ้อะไร
ประกันถ้าเราเปลี่ยน
ถ้าเราจะเคลมอ่ะ
ใช่
ไม่เคลมมันอยู่ในประกันเราเคลมได้อยู่แล้วเคลมข้อความไปเลย แล้วก็เปลี่ยนประกัน รวม
เออถ้าเราเปลี่ยนประกันอ่ะเราต้องไปจ่าย
เพราะเราไม่ได้ต่อประกันกับเขาอยู่แล้วยังไงมันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้ว
แล้วเขาต้องจ่ายตรงนี้เพิ่ม
คือ
ก็มันอยู่ในประกันอยู่แล้ว ถ้ามันติดรอย
มันสนุกนะ กลุกกลุกปลุกกลุกกลุกปลุกกลุกกลุกปลุก
แต่ตอนแรกมันต้องนั่นนะครับ
ได้
เออ ใส่รูป
นี่ไงนอน พร้อมนอนแล้ว
เวลาต่อพี่ก็จะต่อในนี้เลย
เดี๋ยวปิดไฟก่อน
แล้วมันก็จะส่งมา
และก็นอน ขอกฟรี ขอกฟรี ชอบกันไหมเอ่ย24 ชั่วโมง อยู่ในเกมToca Life World ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้น้องนานาด้วยนะคะและเราก็ไปอยู่กับคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายหรือปุ้ยปุ้ยนั่นเองจุ๊บจุ๊บเจอกันคลิปหน้าค่ะ